สวัสดีครับ ตอนนี้มาหาของฝาก <laughs> ตอนนี้อยู่ที่อำเภอขลุง ระหว่างทางข้างทางเดินเจ้านี้คลินิกก็มีกวนทุเรียนเองเนี่ยเครื่องกวนทุเรียนครับ
จะไปดูเครื่องได้นะ
เดี๋ยวค่อยไปครับ ตอนนี้ สนใจเออะไรนะ
ทุเรียนทอด
จะซื้อทุเรียนทอดกับอะไรนะ อันนี้กี่ขีด
อันนั้นขีดหนึ่งจ้ะ
ขีดเดียว
ใช่ค่ะ
กี่บาท
ขีดละร้อยสี่สิบอะค่ะ
หนึ่งร้อยสี่สิบบาท
จ้ะ
จะชิมให้ดูครับ เมื่อกี้ชิมเลย เมื่อกี้ไม่ได้เห็นกล้องไงชิมไปดูมันอร่อยแท้ครับนี่
ตัวเนี้ยมันไม่ใส่ขมิ้นนะพี่ตัวใส่ขมิ้นมันจะถูกกว่านี้
ทำไมก็ถึงใส่ขมิ้น
ให้มันเหลืองไงถ้าแถวแถวตามแถวระยองบางทีมันไม่เหลืองตรงนั้นเขาใส่ขมิ้นแต่ที่ร้านนี้มันขาดเกลือตัวนั้นสู้อันนี้ไม่ได้ดั้งเดิมไปหาดูก่อนไม่ใส่ขมิ้น
อืมคลุกคลุกคลุกน้ำตาลหน่อยนึงเกลือนิดนึง
ใช่
น้ำตาลนิดนึงเกลือนิดนึงแล้วก็ซอยทุเรียนทุเรียนดิบไหม
ใช่ค่ะเป็นทุเรียน
ทุเรียนดิบ
ใช่
ทุเรียนแบบตกเกรดหรือทุเรียนอะไรประมาณนี้
เพราะส่วนมากจะเป็นทุเรียนโลโลอ่ะลูกใหญ่ๆ
เอาลูกใหญ่ๆนี่ทุเรียนอยู่นี่ครับเนี่ย
ใช่เนื้อมันจะได้เยอะ
อันนี้ทุเรียนใต้นะครับ
ใช่จ้ะ
ทุเรียนจันทร์หมดแล้วตอนนี้อยู่ที่กรุงวันที่สามสิบตุลาหกแปดครับว่าจะมาดูทุเรียนจันทร์เขาบอกโอ้หมดตั้งปีมาโวแล้วอ่ะตอนนี้ทุเรียนทางใต้ก็เหลือมา คือมันจะออกล่า ออกออกทยอยออกกันทุเรียนเนี่ยทุกคนที่เกตในของฝากเต็มเลยครับเนี่ย ผมสั่งมาเลยสามถุงนี่ครับเนี่ยปลากงปลากรอบทอดมันไอ้ไม่ทอดมันปลาเค็มปลาหวาน สารพัด นี่ สุขภาพดีนะกินเนี่ย หมดเป็นของฝากครับนี่ของจันทร์แท้ๆกัน สุมาลี ถ่ายรูปไปไหนครับ
สุมาลีจ้ะ
สุมาลีของแท้ครับ
พี่ลองชิมได้นะ
เดี๋ยวอันนี้ก็ ไม่กับข้าวด้วยเหรอ นี่กับข้าวเลย อันนี้ของฝากใช่ไหม
ใช่จะมีแหนมหมูสละลอยแก้ว
อืม เรื่องเรื่อง ตรงกะปิกะปิที่
กะปิมีเกาะช้างกับเกาะเปิดอะจ้ะ อันนั้นของเกาะเปิดใช่
ของกอชา เปิด
อ่ะพี่ลองมาชิมทุเรียนกวน
ยิ้มอะไรนะ
ให้มาชิมทุเรียนกวน
ชิมทุเรียนกวนของแท้
ใช่อันนี้เนื้อหมอนล้วนนะคะ
ถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปแบบถ่ายรูปด้วย
อ่าอันนี้เนื้อหมอนล้วนแต่อันเนี้ยจะเป็นเนื้อบนกระดุม เนื้อสีมันจะไม่เหมือนกัน
คนกระดุม
บนกระดุมชะนีหน่อยสีมันจะคล้ำกว่าแล้วมันจะออกมันนิดนึง
นี่ชะนี
ใช่หมอนมันเป็นเหมือนเนื้อเนื้อคนนะคะแต่ถ้าอันเนี้ยจะเป็นเนื้อหมอนล้วน อ่ะถ้าเนื้อที่มันปนชะนีมันจะออกมัน
อันนี้ขายไง
ขายขีดละห้าสิบบาทจ้ะ
สี่ห้าสิบบาท
เอา
ใช่
สองขีดสองถุง
สองถุง
จ้ะ
ถุงละสองขีด
ได้จ้ะ
อันนี้
อันนั้นหมึกในน้ำเชื่อมจ้ะ
ถ่ายรูปเลยนะครับ นี่เครื่องปั่นทุเรียนเองมาดูมาดู
จ้ะ
โอ้ เขาเลิกใช้มือคน กวนแล้ว มันเมื่อยมันเมื่อย กำลังใช้เครื่องปั่นเสียบไฟ
ขนาดเครื่องปั่นบอกใช้สามชั่วโมง
แล้วเครื่องไอ้เครื่องนี้ใช้นานไหมแป๊บเดียว
อันไหนเอ่ย
ใช้เครื่องปั่นนานไหม เครื่องปั่นสามชั่วโมงเหรอ
ใช่
ใช้มือคนก็ทั้งวันแล้วมั้ง
ใช่แล้วคือไอ้เครื่องแบบเนี้ยเราไม่ต้องแบบนั่งเฝ้าแบบตลอดคือ
อันนี้ไหมครับสุมาลีของอร่อยครับ สุมาลีทุเรียนนะครับ เราอยู่ที่ของฝากเต็มแล้วครับ คือตอนนี้ของฝาก ความความหมายของของฝากหมายว่า มันเคลื่อนไหวถ่ายเทระหว่างในในทะเลนะข้างทะเล ตราดจันทร์ระยองอะไรบ้านเพอะไรนะบ้านแพ้วเอ้ยบ้านแพ้วคนละที่ บ้านแพ้วอีก มันก็จะขายแบบเคลื่อนไหวถ่ายเทแต่ว่าณตรงนี้ที่ของขลุงเองก็ของขลุงนะ ขลุงนี่เป็นอำเภอขลุงเป็นของจันทบุรีเป็นเมืองเมืองเมืองต้นทุเรียนเยอะ อะไรอะไรนะ มังคุดเยอะ สละเยอะอะไรประมาณนี้ แต่อันนี้เป็นของใต้ครับทางใต้ใต้
เนี่ยพี่อันเนี้ยคือเงาะแต่มาตอนนี้มันจะไม่มีอะไร
เงาะหรือแง่ครับแต่มีเหลือไม่ได้กิน
ไม่เหลือแล้วจ้ะ
ตอนนี้ก็ช่วงนี้ก็ทำอะไรพวกสวน
เพราะว่าเราอ่านปุ๋ยยาพ่นยา
อันนี้หมดเท่าไหร่ครับ
อันนี้หกร้อยยี่สิบจ้ะ
หกร้อยยี่สิบ
อืมทุเรียนสี่ร้อยสี่สิบนะ
ครับอันนี้ร้อยสี่สิบบาท
อืมอันนี้ถึงละร้อย
ถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปไหนครับผม เอาแต่ถ่ายรูปกับผม ใช่ครับโอเคครับขอบคุณมากครับอ่ะเดี๋ยวชำระเงินตามกฎหมายวันนี้สามสิบกันยาตุลาหกแปดครับจะเดินทางกินระหว่างทางหมดละไปเหลือคนฝากครับ สวัสดีครับ